เรามาทำนายดวงเลขหนึ่งกันก่อนเดี๋ยวผมหลับตาดูเนาะ คนที่มีเลขหนึ่งเป็นเลขเบอร์มือถือเบอร์สุดท้าย เขาบอกว่า ถ้าเป็นน้องก็เหมือนทำตัวเป็นพี่ ถ้าเป็นพี่ก็เหมือนทำตัวเป็นแม่ เลขหนึ่งนะ เขาเรียกว่า มีความเป็นผู้ใหญ่สูงและเป็นวัย แล้วมีความรับผิดชอบสูง มีความรับผิดชอบสูงเป็นผู้ใหญ่สูงโตเกินวัย หรือมีความมีวุฒิภาวะที่โตเกินวัย ทำอะไรคล่องเร็วบางครั้งเร็วเกินไปแล้วซุ่มซ่าม เนาะเลขหนึ่งเนาะแต่เลขหนึ่งเนี่ยมันหมายถึงถ้าเป็นน้องก็ทำตัวเหมือนพี่ถ้าเป็นพี่ทำตัวเหมือนแม่ ฉะนั้นเนี่ยมีความเป็นผู้นำอยู่เนาะเลขหนึ่ง คนที่มีเลขท้ายมือถือเป็นเลขหนึ่งเนาะ ถือว่าเป็นต้องรับผิดชอบหมดทุกอย่างเลยอะอ่ะถ้าบ้านมันจะต้องผ่อนจะต้องทำอะไรคุณรับผิดชอบหมดอะมากกว่า สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณเตรียมตัวหาเงินมาคุณต้องจ่ายอ่ะหรือ อีกในหนึ่งเขาเรียกว่าเลขนี้เป็นเลขที่เราต้องรับผิดชอบแม้กระทั่ง กฎหมายคดีความเป็นเจ้าของ เนาะ โดน อ่าดูนะเลขหนึ่งนะความหมาย ถ้าใครมีเลขท้ายเลขหนึ่งอีกนิดนึงเนาะ เขาบอกว่ามีญาติพี่น้องหรือมี มีคนในครอบครัวนะสมาชิก หรือญาติพี่น้องนะหรือสมาชิกเอ่อมีปัญหาหน่อยนะบอกก่อนว่ามีเรื่องของคดีความฟ้องร้อง แล้วทำให้เราแบบต้องดิ้นรนต้องช่วยต้องคิดหรือต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ มันมันมันคือทุกข์ใจอ่ะ ก็เรียกว่าถูกฟ้องร้องแบบทุกข์ใจ อ่ะเลขต่อไป เมื่อกี้ทำนายเลขหนึ่งไปแล้วเนาะเรามาดูเลขเก้ากันดีกว่า ใครที่มีเลขเก้ามือถือตัวสุดท้ายนะบอกไว้เลยทุกเลขนะมันมีปัญหา แต่ถ้าอยากจะรวยประสบความสำเร็จมีเลขท้ายสามตัว ได้จากผมแล้วไป หลายคนนะได้ไปรู้ว่าถูกหวย อันนี้เป็นความเชื่อนะ แล้วก็ที่สำคัญได้เลขไปแล้วอยากให้มันทำงานเลขมันทำงานต้องมีลมหายใจโพเพทัสไปกระตุ้น เปลี่ยนให้มันตรงกับเขาเรียกว่าเปลี่ยนตัวเลขสามตัวเพื่อให้ตรงกับพลังงานตัวเองนะครับ อ่ะมาดูเลขเก้ากันดีกว่า เดี๋ยวหลับตาดูเนาะ ถ้าใครมีเลขเก้าตัวสุดท้ายเนาะ เขาบอกว่า เหมือนกับเอางี้แล้วกัน เขาเรียกว่าเลขที่แบบ ซอยทั้งซอยรู้จักกันน่ะ เออหรือรั้วเดียวกันเนี่ยมีหลายหลัง หลายบ้านหลายครอบครัวอยู่ในที่เดียวกัน หรือซอยทั้งซอยเนี่ยเป็นซอยเก่าแก่ หรือไปอาศัยอยู่ในซอยเก่าแก่ ถ้าไม่ซอยเก่าแก่มีแค่สองที่ไม่ตลาดก็วัดอะ หรือไม่งั้นโรงเรียนร้างหรือว่าโรงเรียนเก่าแก่แค่นี้มีแค่นี้มันคือชีวิตคุณต้องไปอยู่ตรงนั้นอะ นี่คือเลขเก้า อ่าเดี๋ยวดูเลขเก้าอีกนิดหนึ่งเนาะ ถ้าใครมีเลขท้ายมือถือเป็นเลขเก้าเนาะ อ่าเดี๋ยวดูอีกนิดหนึ่งเนาะ ระมัดระวังนะเบื่อเรื่องการเดินทางเบื่อเรื่องการกลับบ้านดึกหรือเหนื่อยกับการเดินทางเลขเก้ามันเป็นเลขตัวที่มันแบบ ชีวิตเหนื่อยกับการเดินทางทุกชนิดขึ้นเขาลงห้วยขึ้นเครื่องบินเดี๋ยวไปเรือเดี๋ยวไปรถเมล์คือ เดินทางเป็นว่าเล่นได้แต่เกี่ยวกับเรื่องงานได้ เกี่ยวเรื่องสิ่งที่เรียนได้หรือเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว เช่น อ่าพอเสาร์อาทิตย์ต้องไปหาญาติไปหาพ่อแม่ไปเยี่ยมน้อง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันอาทิตย์หน้าวันพุธไปหาพี่ชายหาพ่อคือมันมีการเดินทางมาเกี่ยวข้องกับครอบครัวฉะนั้นครอบครัวเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิต อ่าจริงค่ะเลขท้ายมือถือ จากพ่อมีแต่เฮงค่ะหมอเทรยาบอกเห็นไหม อ่ะ นี่คือคำทำนายนะถ้าใครชอบก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ รายการผมเป็นรายการเรื่องของความเชื่อไม่เรื่องของความงมงาย ทำนายดวงฟรีนะครับแต่ถ้าอยากดูดวงยี่สิบห้านาทีสี่คำถามก็บอกนะ อ่ะเอาอีกตัวเลขหนึ่งเลขห้าแล้วกัน เลขห้าเพราะว่าต้องยอมรับว่าคุณรุจลานันทันเขียนเลขห้าบ่อย ใครก็ได้เนาะที่มีเลขห้าตัวสุดท้ายเป็นเลขมือถือเดี๋ยวผมจะทำนายดวงก่อน โอเค คนที่มีเลขห้าเนี่ยเป็นคนขยันนะ เป็นคนที่แบบสู้ สู้ไม่ถอยแต่ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆแต่ ไอเดียเยอะบรรเจิดเป็นคนมีระบบระเบียบเยอะมากแต่ เขาบอกว่า เป็นคนที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็ใจดีถ้าเป็นเจ้าของร้านร้านนะร้านค้าหรือร้านขายของร้านอาหารร้านผลไม้อะไรก็ได้เนาะที่เป็นแบบร้านค้าหรือคนทำงานเนี่ย จะเป็นคนที่ลดราคาให้แล้วก็แถม แถมเก่ง อ่าน้องชายเลขห้าจริงที่สุดค่ะน้องชายเลขห้าอ่าตอนนี้เลขอะไรนะเลขเก้าไอ้เลขห้าอยู่เนาะ ลูกเลขห้ากับพ่อหาไทยรัฐพ่ออืม เนี่ยเลขห้าจะเป็นเงี้ยเมื่อกี้นี่ตอนนี้กำลังทำเลขห้ากันอยู่นะ อ่ะเลขห้านะอีกนิดนึง รัตดาบอกว่าสุดยอดคำทำนายแม่น อ่าแม่นมากอ่าพี่ลมบอกสวัสดีค่ะพ่อแกน้องคลิป อ่าเลขห้าเนาะ คนที่มีเลขห้ามือถือเป็นตัวสุดท้ายเนาะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนต้องเป็นสามตัวเนาะผมให้แต่มีค่าครูเนาะเป็นความเชื่อนะ ต้องศรัทธาไม่ลำบากเรื่องการเงินก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอด โพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่ง ถ้าคิดว่ามีแล้วก็ต้องใช้ลมหายใจไปกระตุ้นนะครับ อ่ะ เลขห้า เขาบอกว่าเป็นเลขที่เขาเรียกว่า มันเป็นสองแบบเนาะให้เลือกเนาะ ถ้าอยู่นอกบ้านทำตัวเป็นผู้ใหญ่ อยู่ในบ้านทำตัวเป็นเด็ก คือเป็นคนเก่งข้างนอกแต่ไม่เก่งในบ้านเพราะว่าให้เกียรติเออสรุปอย่างนั้นแล้วกัน ข้างนอกนี่โอ้ยไม่มีใครไม่รู้จักหรอกจ้าถ้าเลขห้าเนาะ คนที่มีเลขห้าตัวสุดท้ายนี่ส่วนใหญ่นอกบ้านจะชื่อเสียงแล้วแต่จะไปทางที่ดีไม่ดีแล้วแต่คุณนะ แต่กระชอนหรือเป็นที่รู้จักแต่ถ้าอยู่ในบ้านถือว่าเป็นคนไม่พูดมากไม่พูดเยอะแต่ ก็ให้เกียรติคนในบ้านเนาะ แต่คนอย่างนี้เขาเรียกว่าถามคำตอบคำนะครับ <laughs> อ่ะ ก็ถ้าชอบรายการก็ติดตามบ่อยๆนะก็ ถ้าชอบและอยากได้เลขสามตัวสุดท้ายเลขท้ายมือถือ ก็ติดต่อมาที่ที่ ไลน์ แอด โพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากค่ะแม่นมาก จริงๆจะพูดให้ยาวกว่านี้ก็ได้นะ แต่ก็เอาพอสังเขป ใช่ค่ะเลขเก้าไปวัดทุกวันพระเจ้าไม่ชอบเที่ยวอ่าขอบคุณจ้า แม่นเขาบอกแม่นไทยละบอกแม่นมากครับพ่อ พอสังเขปเล่นกันทุกวันอย่างนี้แหละ ทีละนิดทีละหน่อยแต่อยากจะเปลี่ยนต้องมีสามตัวสุดท้าย แล้วใช้ลมหายใจไปกระตุ้นนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนละทุกคนครับบ๊ายบายครับ